ที่ครอบหู DELTA MAGNY-COURS ทู Delta เป็นยี่ห้อที่วิศวกรแนะนำให้เลือกใช้ เหมาะสำหรับการทำงานตามโรงงานที่มีเสียงเครื่องจักรที่ดังตลอดเวลา ซึ่งอาจไปทำลายโสตประสาทหูของคุณได้ โดย DELTA MAGNY-COURS ทู จะสามารถป้องกันเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก เดซิเบล ข้อมูลทางเทคนิค น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ขนาด เก้า คูณ สิบสี่จุดห้า คูณ สิบแปด เซนติเมตร โดยได้ค่ามาตรฐาน เอส เอ็น อาร์ Signal to Noise Ratio อยู่ที่ สามสิบสาม เดซิเบล และค่ามาตรฐาน เอ็น อาร์ อาร์ Noise Reduction Rating อยู่ที่ ยี่สิบหก เดซิเบล ตัวอย่างเช่น พื้นที่รอบโรงงานมีระดับความดังเสียงที่วัดได้คือ เก้าสิบสอง เดซิเบล ดังนั้นที่ครอบหูจะมีความสามารถในการลดเสียงลงไปเหลือ หกสิบหก เดซิเบล ที่ครอบหูเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดี แข็งแรงทนทานทุกการใช้งาน โดยที่ครอบหูนั้นบุด้วยฟองน้ำชนิด อี วี เอ ด้านในที่ครอบหูช่วยดูดซับเสียงรบกวน อ่อนนุ่มเป็นมิตรต่อใบหู สวมใส่สบาย หมุนปรับให้เข้าได้กับทุกขนาดใบหู ให้คุณมีสมาธิกับการทำงาน และช่วยปกป้องแก้วหูของคุณ โดยก้านที่ครอบหูนั้นสามารถปรับระดับได้ เพื่อให้พกพาได้สะดวกยิ่งขึ้น หากคุณผู้ชมสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เจ แกดเจ็ต ดอท คอม หรือกดไปได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ